สวัสดีค่ะค่ะเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ ของบ้านสวนทรงรัก หลังน้อยค่ะนี่ค่ะ ดวงอาทิตย์สวยงามมากค่ะ สีเหลืองอ่อนๆกำลังส่องแสงสว่าง เอ่อ ท่ามกลาง บรรยากาศยามเช้าๆนี่ค่ะเสียงนก เสียง ไก่แล้วก็ ที่สระน้ำ ของบ้านสวนนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะได้ยินไหมคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ ท่ามกลางเอ่อ นี่ค่ะปลา เดี๋ยวท่ามกลางทุ่งนาค่ะ เขียวสดใส นี่ค่ะ ทุ่งนาเขียวสดใสมากๆรอบขอบ บ้านเรา เราอยู่กลางทุ่งอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะบ้านเพื่อนบ้านก็อยู่ไกลเหมือนกันนู่นค่ะ นี่ค่ะบ้านของเพื่อนบ้าน นี่บ้านของเรา นี่ค่ะสดชื่นจริงๆค่ะ โอ้โห ท่ามกลางปลากำลังแหวกว่าย หาอาหาร อุ้ยดูสิคะสวยมากเลย สุดยอดมากค่ะ ยามเช้าของบ้านสวนหลังน้อย ค่ะคุณสามีก็อยู่ที่กระท่อมแล้วค่ะ พาเดินนะคะ อาจจะไม่ชัดนี่ค่ะอย่างเงี้ยชัด อันนี้ต้นขนุนค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ โอ้โหดวงอาทิตย์นี่ค่ะดวงอาทิตย์กำลัง จะสว่างขึ้นมาหน่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะพาเดินนะคะ อืม นี่ค่ะมาทางนี้แล้ว โอ้โห นี่ค่ะ อดชมไม่ได้สวยจริง พาชมอีกแล้วค่ะ ดอกอัญชันค่ะ สวยจริงๆค่ะ อันนี้มะเขือพวงนี่ค่ะ ดอกมะเขือพวง นี่ ดอกฟักทอง นี่ค่ะ ดอกฟักทอง บ้านสวนหลังน้อยๆ บ้านสวนหลังน้อย ตื่นแต่เช้าทุกวันค่ะ นี่ค่ะระเบียงของเรา นี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่ของเราก็แดงเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ ฟางเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ โอเคค่ะ ไปสวัสดีคุณสามีหน่อยค่ะ บันได บันไดสีใหม่สดใส แดงแป๊ดเลยค่ะ คุณสามีบองชู
คุณภรรยา bonjour
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำมองตาเลวู
สบายดีครับ
สบายดีใช่ไหมคะ
สบายดี
โอ้โห วันนี้ดวงอาทิตย์
อืม
ทำงานใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์ทำงาน
ดวงอาทิตย์ทำงานนะ
แต่เช้าเลย
ทำงานแล้วครับ
อ่าฮะ
อ่า
and yesterday ฝนตก
ฝนตกสี่สิบนาทีครับ
อืม เราได้ฝนได้น้ำ
อืม
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ฝนดี
เมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ หลังจากสองอาทิตย์ สิบห้าวันเนาะ no rain
สิบห้าวัน
โอ้โห นานมาก แล้วก็ร้อนร้อนร้อน
สิบห้าสิบหก
สิบห้าวันค่ะ ไม่มีฝนเลยค่ะ เมื่อวานนี้ได้ฝนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรารอกาแฟค่ะ นี่ค่ะ เชลกาแฟ เดี๋ยวพาไปดูกาแฟ
กาแฟ อ่าสีแดง
กาแฟยังน้ำยังไม่เดือดค่ะ คุณสามีเตรียมไว้เรียบร้อย <laughs> หมอกคอน่า นี่ค่ะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ รอเชลกาแฟน้อยๆนะคะ บ้านสวนหลังน้อยก็นี่ค่ะ วันนี้เราทานอะไรคะ โอ้ วันนี้มีน้ำมะนาว เดี๋ยวจะทำน้ำมะนาวค่ะนี่ค่ะ มะนาวแล้วก็มีกีวีค่ะวันนี้ วันนี้เราทานกีวี แล้วก็มีฝรั่งที่ต้นของเราแล้วก็นี่ค่ะ ฝรั่งที่ต้นของเราแล้วก็มีกล้วยค่ะ มีกล้วยโอ้โหกีวีน่าทานมากเลย นี่ค่ะกีวีค่ะ กีวีโอ้น่าทานมาก ค่ะกีวีค่ะ จุ๊บ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาจบตรงนี้ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ